สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Corolla สามห่วง ทะเบียนกไก่ททหาร ห้าหกแปดศูนย์ ราชบุรีนะครับ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ตัวถังยังสวยดีนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุรถนะครับ ตามการใช้งานเลยนะครับ โดยรวมตัวถังบางดีนะครับ รถไม่มีชนหนักเลยนะครับ สีสันพอได้นะครับ ไม่น่าเกลียด แต่ก็ไม่ได้สวยมากนะครับ ไม่กิฟนะครับ แต่เรื่องการใช้งานนี่หายห่วงเลยครับคันนี้ ภาษี สิบเอ็ด กันยา หกสี่ เพิ่งขาดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ เจ้าของยอมตัดใจขายเพราะไม่อยากต่อภาษีแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูด้านในกันนะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ สี่ อี หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ประหยัดเลยครับคันนี้ เครื่องติดแล้วนะครับ แอร์หนาวมากนะครับคันนี้ ภายในเดิมเบาะเดิมนะครับ แผงประตูเดิม คันนี้เป็นมือหมุนทั้งสี่บานนะครับ ด้านหลังนะครับ มีกล้องหน้าด้วยนะครับคันนี้ เครื่องเสียงก็มีฟังได้นะครับของ เทคไลน์ นะครับ เดี๋ยวไปชมดูเครื่องกันนะครับ ประตูเปิดปิดสนิทดีครับ ระบบไฟติดครบ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เครื่องนะครับ คันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ เครื่องยนต์แห้งๆเลยครับ ลองขับขี่ดูครับ เครื่องเสียงฟังได้นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกทีนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า เกียร์นะครับ เลี้ยวขวาสุดไม่ดังนะครับ ไม่มีเสียงเพลาขับก็ก็แก๊กไม่มีนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายสุดก็ไม่ดังนะครับ ไม่มีเสียงเพลาขับ ไม่มีอะไรที่เป็นเสียงดัง ก็แค่เกี่ยวกับเพลาขับเลยนะครับ เดี๋ยวลองทำความเร็วให้ดูนะครับ ทำความเร็วได้ดีนะครับ ความร้อนปกติเลยนะครับ วิ่งเป็นร้อยสบายๆครับคันนี้ แอร์ดังนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์โตโยต้าสามห่วงคันนี้เอาไปใช้คุ้มค่าครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับคันนี้ เดินทางไกลสบายครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ